สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับร้านค้าเพิร์ลนะคะ ประจำวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้านแล้วก็ขอขอบคุณผู้โดเนททุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม Black Desert ขอแนะนำร้าน Super Special Shop นะคะ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนค่ะ สามารถทักไปในเพจหรือว่าไลน์ของร้านได้เลยนะคะ ตามรูปนี้เลย แล้วก็สามารถดูราคาได้เลยนะคะ ว่ามีราคาอะไรเท่าไหร่ยังไงบ้าง หากมีข้อสงสัยใดๆก็สามารถทักเข้าไปสอบถามกับแอดมินทางเพจหรือในไลน์ได้เลยนะคะ สอบถามได้ทางร้านเขาไม่กัดจ้าสำหรับวันนี้นะคะก็มีบัตรผ่านพิเศษใบใหม่เข้ามานะคะ แต่เดี๋ยวเราค่อยพูดกันอีกทีนึง เพราะว่าแต่ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเนี่ยเราควรไปดูในเพจอัปเดตนะคะ เพราะว่าแม่บ้านได้พูดถึงรายละเอียดของบัตรผ่านพิเศษไปเรียบร้อยแล้ว แต่เดี๋ยวจะสรุปย่อไว้ให้ในร้านค้าเพิ่มอีกทีหนึ่งด้วยนะคะ มาดูช่องนิวกันก่อนนะคะ วันนี้แพ็กเกจซีซั่น All in One นะคะ ราคา หนึ่งพันสามร้อย บาท ก็จะได้รับความต่างๆของช่าง หนึ่งร้อย อัน ใบขยายกระเป๋า สิบหก ช่องนะคะแล้วก็มี วี พี สามสิบวัน หนึ่ง อัน ลูกแก้วของ ที อาร์ หก อัน ใบเปลี่ยนทักษะพาหนะ หก ใบ หินครอน สี่ร้อย อัน ไอที่พูดไปเมื่อกี้คือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แพ็กเกจพรีเมียมล้ำค่าคูณเจ็ดนะคะ ราคา สี่พันสองร้อย บาท ก็คือรับไปเลยกล่องเลือกรับชุดพรีเมียมทั้งหมด เจ็ด กล่องนะคะ ห่อหินคอนที่ล้ำค่า เจ็ด อัน หินครอน เจ็ดร้อย อันนะคะ หลังๆมาแพ็กเกจพรีเมียมเขาจะเป็นแบบเลือกอะเนาะ ก็คือเราก็ไปเลือกเองได้ก็จะเป็นจะเป็นส่วนใหญ่ก็ก็คือต้องบอกว่ามันเป็นชุดพรีเมียมที่ทางเกมจัดเซตไว้ให้นะคะ ซึ่งอาชีพเก่าๆก็จะเลือกได้เกือบทั้งหมดเลย ส่วนอาชีพใหม่ๆอย่างนะคะเนี่ยคอแซ หรือสกอล่า วูซา เออเศษอะไรเงี้ยจะมีภาษีน้อยกว่าคนอื่นนิดนึง เพราะว่าชุดพรีเมียมยังมีไม่ค่อยเยอะนะคะ แล้วก็อนาคตก็คงไม่ได้เพิ่มเติมอะไร เพราะว่าตอนนี้ชุดแฟร์จะเป็นแบบทุกอาชีพไปเลยเนาะ อ่ะ อันนี้จะเป็นกล่องเลือกรับชุดพรีเมียม สาม กล่องนะคะ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท แพ็กเกจหินคอนรายวันนะคะ ราคา สี่สิบหก บาท รับไปเลยหินคอน หนึ่งร้อย อัน แล้วก็ไปสุ่มห่อหินคอนที่น่าอัศจรรย์ด้วย เอ่อ แพ็กเกจ buff แข็งแกร่งนะคะ ราคา สองร้อยเจ็ดสิบ บาท ต้องบอกว่าส่วนใหญ่ชุดพรีเมียมพวกนี้ส่วนใหญ่ก็ซื้อไปย่อยเป็นหินคอนกันนั่นแหละ ไม่มีอะไรหรอกนะ เพราะก็คือได้ มันจะคุ้มนะ คุ้มกว่าซื้อแยกเนาะ เพราะว่ามันได้หินคอนเยอะมากๆเอ่อ แพ็กเกจ buff แข็งแกร่งนะคะ ราคา สองร้อยเจ็ดสิบ บาท รับไปเลยพองคามาซิล สิบห้า วัน หรือหนังสือรับโอมูล สิบห้า วันนะคะ เลือกได้ แพ็กเกจมาพันดีวิ่งฉลุยราคา สามร้อยสามสิบ บาท ได้รับใบเปลี่ยนทักษะพาหนะ สี่ ใบคัมภีร์ เพิ่มค่าประสบการณ์พาหนะ ห้า อัน สิบ ชั่วโมงนะคะ สิ่งน้อยนำโชค หนึ่ง ตัวนะคะ แพ็กเกจนี้เหมือนซื้อน้องสิงน้อยแล้วก็แถมใบเปลี่ยนทักษะพาหนะสี่ใบให้อะค่ะ ประมาณนี้ อ่า น้องมังกรฟ้า น่ารักแม่บ้านซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน <laughs> อย่างที่ทุกคนเห็น อ่า น้องมังกรฟ้าสุกสนนะคะ เท่าที่กดดูน้องไม่ได้แบบตัวใหญ่ขึ้นหรืออะไรน้องอะตัวใหญ่อยู่แล้วนะ เอาจริงๆ เดี๋ยวแม่บ้านค่อยมาแบบรีวิวน้องสั้นๆอีกทีหนึ่งนะคะ น้องมังกรฟ้าสุกสนนะคะ ราคาสองร้อยเจ็ดสิบบาท น้องเป็นประเภทแรนะคะ เป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะคะ ใครชอบน้องมังกรจีหรือมังกรคาบแก้วก็จัดเลย <laughs> แม่บ้านก็จัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องน่ารักมากๆ น้องมุดดินไปแล้ว โดยที่น้องเนี่ยราคาอยู่ที่ เอ่อ เอ้ย ต้องบอกว่าราคาสองร้อยเจ็ดสิบบาทเนี่ยน้องอ่ะเป็นแบบว่า ถ้าเกิดใครเคยซื้อน้องมังกรไข่จะรู้ว่ามันเลือกได้ใช่ไหม น้องจะมีสี่แบบนะคะ ก็คือมีแบบที่เป็น เอ่อ อันนี้นะ ก็คือ เอ่อ อันเนี้ย อันแรกเลยน้องจะเป็นตรวจเผาหานักผจญภัยที่ไม่เป็นมิตรนะคะ หรือว่าปิงแดง อันที่สองน้องจะเป็นต้านทานโรคทะเลทราย แล้วก็อันนี้เลยเป็นลดเวลาตกป่าอัตโนมัตินะคะ แล้วก็เป็น เอ่อ ยั่วยุ monster ค่ะ ก็คือเลือกได้ พอเราเลือกอันที่หนึ่งเสร็จปุ๊บ อย่างแม่บ้านนะคะ ซื้อต้านทานโรคทะเลทรายนะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็สามารถจะเลือกข้างในได้อีก ก็คือสามารถเลือกได้ว่าจะเอาน้องเป็น เอ่อ ลด เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้ก็คือเป็นเพิ่มค่าประสบการณ์ต่อสู้นะคะ หรือว่าเพิ่มความจุน้ำหนักสูงสุดนะคะ เพิ่มค่าประสบการณ์ชีวิต แล้วก็ต้านทาน เอ่อ การลดความทนทานนะคะ แล้วก็ลดความเสียหายจากการตายจ้า ก็คือสามารถเลือกอันหลักได้อันนึง แล้วก็เลือกอันรองได้อีกห้าแบบนะคะ ไม่งงใช่ไหม หวังว่าจะไม่งง ปกติสัตว์เลี้ยงก็จะเลือกอะไรไม่ได้เลยนะคะ แต่สำหรับน้องมังกรฟ้าสุกซนเนี่ย คล้ายๆน้องมังกรไข่มังกรเลย น้องไข่มังกรก็เลือกได้ประมาณนี้นะคะ แต่ว่ารู้สึกน้องมังกรฟ้าจะตัวเลือกเยอะกว่านะ อ่า อย่างแม่บ้านนะคะ ของแม่บ้านเลือกจับคู่เป็นเอาเป็นต้านทานโรคทะเลทราย แล้วก็เอาเป็น เอ่อ ต้านทานการลดความทนทานนะคะ เพราะอยากฟาร์มได้นานๆหน่อยของไม่พังเร็วอะไรประมาณนี้ แล้วแม่บ้านก็คิดบอกจะใช้น้องเนี่ยไม่อยากไปเปลี่ยนไปใช้น้องจิ้งจอกอะไรในเวลาเข้าทะเลทรายเนาะ ก็เลยเอาอันนี้มา ซึ่งอันเนี้ยก็คือแล้วแต่นะคะ ทุกคนสามารถจับเซตจับคู่ได้หมด ก็อย่างที่บอกมีให้เลือกสี่หลัก แล้วก็มีห้ารอง ก็ห้ารองนี่คือเหมือนกันทุกอันนะคะ ก็ลองดูว่าเอ้ยฉันชอบแบบไหนหรืออะไรแบบไหนนะคะ ก็ลองจับเซตจับคู่ดูนะคะ อ่า น้ำหนักสูงสุด สี่ร้อย นะคะ ราคา แปดร้อยสามสิบ บาท แพ็กเกจเมืองหลวง ยี่สิบ ช่องของบาเลนเซีย ชา เอ่อ หมู่บ้านชาคาทู แล้วก็เมสไซบาซ่านะคะ เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาทแบบ ยี่สิบ ช่องจ้า อ่า แล้วก็ช่องอีเวนต์นะคะ อย่าลืมมาซื้อกันด้วย สามพันสามร้อยสามสิบสาม วันนะคะ ยังไม่หมดเนาะ แล้วก็วันนี้มีแพ็กเกจตำราฝึกฝนมาขายนะคะ อย่างละ สิบ ชั่วโมงทั้งต่อสู้และทักษะเหลือ ห้า เอ็ม เท่านั้นนะคะ แล้วก็บัตรผ่านพิเศษนะคะ เมื่อกี้ที่พูดถึงไปขออนุญาตพาไปดูนิดนึง เออแม่บ้านไม่รู้ว่ามันจะอยู่ตรงไหน อันนี้แม่บ้านมากดข้างบนเอานะ คือวันนี้มีบัตรผ่านพิเศษนะคะ มาขายนะคะ ทุกคน บัตรผ่านพิเศษรายวันเนาะซึ่งรายละเอียดแบบสรุปย่อเลยก็คือเราออนไลน์ให้ครบ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูข้างนอกนิดนึง มันจะอยู่บนหัวนี้นะคะ นี่เป็นเปลี่ยนรอบใหม่แล้ว อันนี้ขอพูดแบบสรุปย่อนะคะ คือเรามีโอกาสตัดสินใจถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคม แต่ว่ามันขายถึงวันที่เอ่อสามเมษายน เอ้ยใช่ขอโทษ มันกิจกรรมเนี่ยออนได้ถึง สาม เมษายนอ่ะ แต่ว่าขายอ่ะจะใครจะซื้อต้องซื้อก่อน ยี่สิบ นะ ยี่สิบ มีนาคมนะคะ แพ็กเกจเนี้ยอ่าขอสรุปย่อเลยว่าคุ้มไม่คุ้มอยู่ที่ชุดแฟนนะคะ ให้ดูสามวันแรกเลยตรงนี้ข้างล่าง ถ้าเราไม่เติมเราได้แค่แถวบนนะคะ คือ ถ้าเกิดใครอยากได้กล่องเลือกรับชุดพรีเมียม หรือว่ากล่องเซตอาวุธชุดอย่างเงี้ยใครเป็นแบบผู้เล่นใหม่หรือยังไม่มีอะค่ะ คือคุ้มนะ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยก็คือได้แฟร์สองชุดแล้วก็ได้สัตว์เลี้ยงไปอีกหนึ่งตัวนะคะ สัตว์เลี้ยงก็จะมีให้เลือกในกล่องเนาะประมาณนั้นแต่ถ้าอ่าอย่างแม่บ้านเนี่ยเป็นผู้เล่นเก่าถ้าพูดตรงๆก็คือไม่เอาแฟร์พวกนี้แล้วอยากได้แฟร์ใหม่อะไรเงี้ยสัตว์เลี้ยงตรงนี้ก็ไม่ได้ชอบนะคะมันไม่ใช่มังกรก็นั่นแหละแม่บ้านก็คือจะไม่คุ้มอ่ะให้โฟกัสสามอย่างนี้นะคะชุดแฟร์สองชุดกับสัตว์เลี้ยงว่าพวกนี้ต้องการไหมถ้าเราอยากได้คุ้มแต่ถ้าคุณไม่ได้อยากได้แฟร์ไม่ได้อยากได้สัตว์เลี้ยงอันนี้ก็ไม่ต้องซื้อค่ะไม่คุ้มนะคะบัตรผ่านพิเศษรอบนี้โอเคก็ตามนี้นะอันนี้คือสรุปย่อให้เลยแล้วก็บัตรผู้ดำของซีซั่นนะคะแจ้งนิดนึงเผื่อใครไม่ได้ดู patch อัปเดตนะคะก็คือวันนี้มีการมอบใบซีซั่นใบที่สี่ให้ทุกคนแล้วนะคะใครรอเล่นอยู่ก็ไปเล่นกันได้เลยนะคะบะมอบบัตรซีซั่นที่สี่ให้เรียบร้อยแล้วทีนี้อันนี้มันมีแพ็กเกจบัตรผ่านพรีเมียมมาในที่นี้คือมันมัดรวมมาให้นะคะก็คือราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาทนะคะได้รับบัตรพูดดำหนึ่งใบบัตรผ่านพิเศษหนึ่งอันนะคะแล้วก็กล่องเลือกรับชุดพรีเมียมหนึ่งกล่องนะคะก็มัดรวมมาให้เลยนะคะจุกๆอืม เดี๋ยวแม่บ้านขออนุญาตกดเครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่งนะคะเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบวกห้าร้อยเก้าสิบเก้าเท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปด บาท อ่า กล่องชุดพรีเมียมบวกอีกแปดร้อยเป็น สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด อันนี้มันเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาท เอ่อ โอเค เอาตรงแพ็คนี้ไม่ค่อยคุ้มค่ะ ลดนิดเดียวเอง ลดไปแค่แบบร้อยเดียวอะค่ะทุกคน แทบไม่ลดเลย ถ้าเกิดบัตร ถ้าเกิดแพ็กเกจนี้อะมันเหลือสักพันห้าอย่างเงี้ยไม่บ้าว่าคุ้มนะ อ่า บอกเลยแพ็กเกจนี้เฉยๆ ไม่มีอะไรมาก แต่ถ้าใครมีใบลดเอามาลดอะโอเค คุ้ม ได้บัตรผ่านซีซั่นได้บัตรพิเศษด้วยอย่างที่บอก มันควรต้องลดเยอะกว่านี้ทุกคน อันนี้มันแบบ มันแทบจะไม่ลดเลยอะ เข้าใจ feel ปะคือแบบเหมือนเราแทบไม่ลดเลยนะคะ ไม่ค่อยแนะนำนะคะแพ็กเกจบัตรผ่านพรีเมียมอันนี้ไม่คุ้ม ยกเว้นมีใบลดเยอะๆลดสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยอย่างเงี้ยแม่บ้านว่าโอเคได้อยู่ แต่ถ้าไม่มีใบลดให้ข้ามไปเลย ไม่คุ้มเลยจ้าอ่ะอย่าลืมมาดูช่องเบสกันด้วยนะคะ ยังมีอะไรลดราคาอยู่หรือแพ็กเกจไหนคุ้มๆให้เราหรือเปล่า มันใกล้จะหมดหลายอันแล้วนะแต่จริงๆก็หายไปหลายอันแล้วแหละ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะคะ ร้านค้าโพก็มีเพียงเท่านี้เนาะ ก็ถ้ายังไงก็อย่าลืมกด Like กด share กดติดตามช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่เด้อ บ๊ายบาย